หญ้าที่เราตัดหรือถอนมีหลายคนมองว่ามันเป็นวัชพืชทำให้ต้นไม้ที่เราปรารถนาปลูกไม่เจริญงอกงาม หากเรามองให้ความเป็นธรรมแก่หญ้า จริงๆ หญ้ามันไม่ใช่วัชพืชของต้นไม้ เพียงแต่หญ้ามันเกิดผิดที่เท่านั้น เลยมองเป็นวัชพืชหรือศัตรู หากว่าหญ้านั้นอยู่ในที่ของมัน มันจะมีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก นี่แค่หญ้าเท่านั้นนะ ถ้ามองมาที่มนุษย์ล่ะ หากทำดีผิดที่ก็ดูเหมือนว่าเด่นเกินไป อาจถูกเพื่อนร่วมงานเล่นงานเอาได้ เพื่อนๆ มองเป็นศัตรู ไม่เหมือนคนประจบสอพอที่ปรับตัวเก่ง หลินพลิกได้ ทำดีได้ชาติหน้า เสนอหน้าได้ชาตินี้ ฉะนั้นการทำอะไรไม่ควรให้เด่นจนเกินไป ควรรู้ว่ากาลเวลาไหนเหมาะสม แต่ก็ไม่ควรทิ้งหลักการ บางอย่างถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง บางอย่างถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ ก็ควรพิจารณาเอาเถิด ธรรมะสวัสดี